พ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนจ้า มื้อนี้พามากินต้มจั๊บนะจ๊ะ ก๋วยจั๊บ กินนำกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตแกะก่อนนะจ๊ะ ซื้อมาจ้า มื้อนี้ฝนก็ตกคือเก่า ฝนตก โอ้ ได้เยอะเลยค่ะ ปรุงก่อนพี่น้อง ใส่น้ำตาล ใส่พริกผง มื้อนี้กินกับข้าวแกะจ้ะพี่น้อง <laughs> กับข้าวแกะ ฝนตกจ้ะพี่น้อง ตกรินอยู่เบิดมื้อ มามามาจ้ะ มากินนำกัน กินด้วยกันนะคะทุกคน ก๋วยจั๊บ หอม แซ่บๆ มื้อนี้แม่อ้วนพามากินก๋วยจั๊บนะจ๊ะ กินนำแม่อ้วนเด้อจ้ะ ก๋วยจั๊บ ได้ซิมมันก่อน แซ่บมากจ้า อร่อยมาก บรรยากาศฝนตกริน สดฮ้อนๆ แซ่บมากจ้า ก๋วยจั๊บ ฝนตกสดฮ้อนๆ สดชื่น ยอดกระดูกแหนพร้อมพี่น้องเอ้ย ถ้วยบักใหญ่หนึ่ง ฝนตกดีๆจ้า กระดูก คันสภาพแบบนี้ ตกเบิดคืนจะได้บุเนาะพ่อแม่พี่น้อง คิดว่าหรอกว่า แซ่บมาก ฝนตกรินว่าสิไปตลาดก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ย จื้น กินอาหารแบบง่ายๆง่ายๆเนาะจ้า สบายสบาย กินนำกันเด้อพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดขายนำบ้าน ใส่รถอัน เขาเจ้าเอารถพุ่มพวงเนาะ ไปหาขาย เฮ็ดถุงละ 10 บาท แล่นขายนำหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้เนาะจ้า ตลาดน้อยเคลื่อนที่ ยามมื้อเช้ามา ก็แล่นไปจอดจึ๊กฮอดหน้าบ้าน บีบแตรติ๊กติ๊ก พากันออกมาหาซื้อ อยู่บ้านข่อยแก่งคอชัยภูมิ บ้านหนองม่วง เขาเจ้าก็สิแล่นขาย สมัยแต่ 40 กว่าปีขึ้นหลังเนาะจ้ะแต่ข่อยเป็นเด็กน้อยบ่มีได้ต้มเลย อย่างแรกมีแต่ก๋วยเตี๋ยว ต้มโจ๊กเนาะสมัยตะกี้ ป้อนลูก เนี่ย แซ่บอยู่พี่น้อง กินไปกินมาก็อิ่มเนาะจ้ะตั้งว่าบักลายนึงไว้ล่ะ ว่าล่ะ ถุงละ50 บาท ถุงละ40นะจ๊ะพิเศษก็50ได้หลาย บ่ได้ซื้อมาต้มยากพี่น้องเลย ขับรถเต้นไปซื้อหน้าร้านเพิ่นรถสะดวกสบาย คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้าคลิปหน้าก็จะค่อยพ้อกันใหม่